ค่ะ ดิฉันนางสาว Kanittha ใจกล้ารหัสนักศึกษา 1010 ค่ะ เด็กๆจ้าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรง ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย
นั่งฟังอย่างตั้งใจ
ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะมาเล่านิทานเกี่ยวกับเรื่องอะไร
กระรอกกับหมู
ค่ะ คุณครูจะมีข้อตกลงในการฟังนิทานของคุณครูนะคะ ขณะที่คุณครูเล่านิทานนะคะ เด็กๆจะพูดคุยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
เด็กๆจะเล่นกับเพื่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานของคุณครูนะคะ จะมีชื่อเรื่องว่า กระรอกผู้ใจดีกับหมูจอมตะกะค่ะ เรื่องภาพโดย Kanittha ใจกล้าค่ะ พร้อมแล้วไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เช้าในป่าอันสดใส มีเจ้ากระรอกตัวน้อย ชื่อว่าเจ้ากระจิ๊บ กระจิ๊บชอบแบ่งถั่วให้กับเพื่อนๆอยู่เป็นประจำ ใกล้ๆกันมีเจ้าหมูอ้วนชื่อว่าปุ๊กลุก ปุ๊กลุกมีแอปเปิลสีแดงอยู่เต็มตะกร้า และชอบพูดว่าแอปเปิลนี้เป็นของฉันแค่คนเดียว วันหนึ่งฝนตกหนักมาก เพื่อนๆหิวกันหมด กระจิ๊บรีบวิ่งไปหาเพื่อนๆพร้อมกับถั่วที่เต็มตะกร้า ส่วนปุ๊กลุกนั้นรีบวิ่งเอาตะกร้าแอปเปิลไปแอบซ่อนไว้ที่ใต้ผ้าห่ม หลังจากฝนหยุดตกเพื่อนๆชวนกันไปขอบคุณกระจิ๊บ ปุ๊กลุกได้แต่ยืนมองเหงาๆและพูดว่า ทำไมไม่มีใครมาหาฉันบ้างนะ กระจิ๊บเดินมาหาปุ๊กลุกและพูดว่า ถ้าปุ๊กลุกลองแบ่งแอปเปิลให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะมาหาเองนะ แต่ปุ๊กลุกบอกว่าถ้าฉันแบ่งแล้วฉันจะกินอะไรล่ะ เช้าวันต่อมาปุ๊กลุกได้แจกแอปเปิลให้กับเพื่อนๆตามคำแนะนำของกระจิ๊บ ทุกคนยิ้มแย้มและพูดขอบคุณปุ๊กลุกที่แบ่งแอปเปิลให้ ต่อมาเพื่อนๆทุกคนมารวมตัวกันและนำผักผลไม้มาแบ่งปันกัน ปุ๊กลุกพูดกับกระจิ๊บว่า ขอบคุณที่บอกฉันนะ การแบ่งปันทำให้ฉันมีความสุขและมีเพื่อนเยอะขึ้นมากเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การแบ่งปันไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นมีความสุข แต่ยังทำให้เรามีเพื่อนแท้ และไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อเราให้สิ่งดีๆกับผู้อื่น เราก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมาเช่นกัน เด็กๆอยากเป็นใครในนิทานเรื่องนี้คะ
อยากเป็นกระจิ๊บ
ทำไมถึงอยากเป็นกระจิ๊บคะ
เพราะว่ากระจิ๊บชอบแบ่งปันเพื่อน
แล้วเด็กๆเคยแบ่งปันอะไรให้เพื่อนบ้างคะ
เคยค่ะ ดินสอ
ค่ะ
แบ่งปันเด็ก